ถ้าเปิดเมื่อไหร่ตายหมู่ใช่ไหมครับท่านไม่ตอบพยักหน้ากักกักกัก
อืม
ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นรับทราบเอาไว้ให้ทั่วกันว่าบิ๊กโจ๊กเขาก็ไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยเหมือนกันฮะ
เออ ใช่
เออ
ทางผู้สื่อข่าวก็บอกโหต้องสะเทือนเลยไหม ทนายบอกเอ้ยสะเทือนนะ
สะเทือนในประมาณนี้แหละ
เออหลายริกเตอร์นะต้องรอดูว่าจะสะเทือนขนาดไหนค่ะแต่ในส่วนของสามตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊กและอีกหนึ่งพลเรือนนะคะที่อยู่ในหมายจับในการเอี่ยวเว็บพนัน
ฮะ
บี เอ็น เค Master เมื่อวานนี้ค่ะได้มีการเดินทางทยอยเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่สน.เตาปูนแล้วนะคะซึ่งท่านแรกที่เดินทางมาค่ะคือสิบตำรวจเอกณัฐวุฒิหวัดแหววนะคะและสิบตำรวจวางแผนเองเลยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางไปท่องเที่ยวนะคะโดยที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อก็จริงแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เอี่ยวกับเว็บพนันเลยค่ะ
ฮะ
ครับ
มีแต่ความห่วงใยให้กับประชาชนทั้งนั้นไม่ว่าอะไรจะรุมเร้าท่านท่านบอกเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไม่สนแน่นอน
อื
ครับ
ม อ่ะ ก็รอดูนะครับว่า มหกรรมแฉรอบนี้จะตายหมู่ตามที่คาดการณ์ไหม
ฮะ
อืม
ขอทัศนะท่านผู้ชมบิ๊กโจ๊กขู่ตายหมู่
ครับ
จ่อแฉเส้นทางการเงินสีเทา
อืม
อูเสือรอเลยครับท่านท่านรีบแฉเลยครับผมก็อยากทราบเหมือนกันแต่บางคนบอกกลัวเหลือเกินกลัวว่ามันจะแบบ
เออ ครับ มวยล้ม
ล้มมวยเปล่า
มวยล้มอ่ะต้มอีกหรือเปล่า
กลัวมวยล้ม
มวย
เดี๋ยวเคลียร์
เออ
ล้มต้มคนดูหรือเปล่าไง
จมอีก อ่าท่านแสดงทัศนะเฮ้ยแสดงทัศนะเหรอ
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิด
มันใกล้เคียงขนาดนี้เหรอ
เอออ่ะ
ไม่สูสี
เหรอ
ยังเข้าไปโหวตกันได้
นะ
จนจบรายการนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวพักกันครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาดูอุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อย หนุ่มอบตคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านครับ แต่ไม่เห็นไปชนท้ายรถบรรทุกที่จอดกินข้าวอยู่ ดับคาที่เลยครับ
True Online เน็ตบ้านที่เข้าใจชีวิตคุณ เข้าใจว่าต้องเร็ว แรง คอนเทนต์ต้องครบ ได้รับทุกความปลอดภัย True Online เน็ตบ้านอันดับหนึ่ง สมัครได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ใหม่ครีโมช็อกโกครัชสตรอเบอรี่ อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ซอสรสสตรอเบอรี่และเคลือบด้วยช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
Bangkok Furniture Fair สองพันยี่สิบสี่ เก้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
ขวดที่ทำให้เย็นต้องไม่ใช่ขวดที่ทำให้โลกร้อน ลดทอนให้เหลือสิ่งที่จำเป็น เพื่อธรรมชาติกลับคืนสู่จุดเดิมอีกครั้ง Redesign to reduce Sprinkle.
Power Buy Grand Sale เก้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
รวมญาติตั้ง ยี่สิบ คนต้องราดหน้าธัญพืชฝีมือแม่
เราเลือกได้ที่จะใส่ใจตัวเอง ขอแนะนำ Ensure Go Plant Based คัดสรรจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ ควินัว ข้าว ถั่วเหลือง พร้อม เอช เอ็ม บี Ensure Go Plant Based ทางเลือกใหม่ที่ต้องลอง
ถ้าเป็นคนอื่นก็คงหัวร้อนไปละแต่พี่เขาใช้แป้งเย็น Snake Brand ซี บี ดี Dio Calm ช่วยระงับกลิ่นกาย เย็นกาย เย็นใจจนใจเย็นไง ลูกน้องก็รัก ลูกค้าก็ชอบ ดูดีมีอนาคตเลย ซี บี ดี Dio Calm เย็นกายเย็นใจแป้งเย็น Snake Brand
ชิลลี่ทวินฟินเป็นคู่แจกโชคจัดหนักลุ้นรถไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆ เพียงสแกนหรือส่งซองถึง ยี่สิบสอง เมษายนนี้
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่บีควิกเกรดหมื่นกิโล ฟรีไส้กรอง ฟรีค่าแรง เริ่มต้น ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โปรเขาดีมาก อยากกอดเลยค่ะ
สำหรับบีควิกไม่มีอะไรที่เราทำให้ลูกค้าไม่ได้ ถ้าคุณปุ๊กกี้อยากกอด คุณต้องได้มันครับ ถึง สามสิบ เมษายนนี้
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้เยอะได้อีก
เล่เพิ่มปริมาณ
เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
แอร์ไฮเออร์คิดมาครบด้วยเทคโนโลยีสู่ที่รัก ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสในอากาศ ล้างตัวเองได้ เพื่อทุกคนที่คุณรักที่สุด
ซื้อ
เลือกแอร์ เลือก Haier ยู วี Cool Series
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
ฟันโอรวยเล็กพี่ลุ้นคุกกี้ทองคำหนัก ยี่สิบ บาท และสร้อยคอทองคำรวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท เพียงสแกนหรือส่งซองฟันโอ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
ปวดหัวเบลล่าพารา ปวดประจำเดือนเบลล่าพารา ปวดหลังเบลล่าพารา ปวดฟัน ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้งเจ็ด
ปวดเมื่อไหร่เบลล่าพารายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิวหน้าร้อนหน้าพร้อมต้องจุฬาเฮิร์บ
หน้าร้อนหน้าพร้อมต้องจุฬาเฮิร์บ
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง อามาโดโกคอลลาเจน ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ Carrier Copper ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
แปดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ได้ใจคือเมืองไทยอะไรก็ได้ได้หมดเลยอะไรที่เขาทำบ้านเขาไม่ได้มาทำบ้านเรา
อ่า
ฮะ
ได้คำถามคือใช่เหรอ
ไม่ได้
บางเรื่องมันก็ไม่ได้นะแล้วครั้งนี้มีคนไปเจอนะครับคุณผู้ชมสาวไทยก็ไม่บอกเขาเลยนัดกับฝรั่งไปตรงโถงบันไดห้า
มันไม่ได้สิ เขาก็คงจะทำแล้วนะคะ
อืม
ฮะ
อืม เหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุเหมือนกันค่ะ เกิดขึ้นที่ชลบุรี ที่นี้มีแต่เรื่อง
เออมีแต่เรื่อง
จริง
เออ
จริงๆ
ใช่ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวไง
เออ
การคมนาคมสัญจรใช้รถใช้ถนนมันก็เยอะ อุบัติเหตุก็เลยเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชลบุรีเช่นเดียวกัน มีพลเมืองดี เห็นว่ามีรถคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุ แล้วคนเจ็บยังติดอยู่ในรถ เขาตัดสินใจถีบกระจกรถ แล้วช่วยคนเจ็บออกมา แต่ปรากฏตาลปัตรค่ะ ถึงกับต้องร้องเอ้า เพราะว่าคนส่วนใหญ่เห็นแล้วเสียงแตกบอกทำแบบนั้นไปทำไม
เปิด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 ไปข้างในด้วยนี่ว่าคน
เราเห็นเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย เราก็คิดไม่ถูกเหมือนกันนะ
ตัดสินใจยากนะ
ว่าเราจะทำยังไงอ่ะ
มันเออมันเป็นนาทีเป็นนาทีตายอ่ะ
ใช่ค่ะอืม
อืมอ่ะ พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุนะคุณผู้ชมฮะขับรถถ้าเกิดเป็นรถเก๋งต้องคาดเข็มขัดนิรภัยถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อก
ค่ะ
ถูกครับ
แล้วถ้ารถม้าล่ะ ทำยังไง
ใส่สนับไหมคะสนับ
เออจะมีอะไรมาล็อกความปลอดภัยได้คุณผู้ชมพาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดไม่น่าเชื่ออุบัติเหตุจากรถม้าทำเอาคนบังคับนั้นเกือบตายครับ